เร็วๆทำงานทำงาน
จะซ่อมรถเลยจะ ผักผักตบมึงแซ่บ
ดอกตบกับดอกบัวมันขึ้นน้ำเดียว
อืมพอตบ ผมว่าผักผักตบยิ่งดูดีกว่าไอ้ผักไอ้ดอกบัวอีก
ห่วย หักรถหักรถ อืม อุดท้อน่ะเหรออุดตั้งหลายรอบแล้วยังมี
โหนี่โห
ไม่อยู่จากเธอ
นิดนิด ไม่เปลี่ยนเรื่อง ชีวิต ถ้าเป็นการหาชาลี อยู่ใต้ดอกบัว เป๊ะเฮ้ยเป๊ะเป๊ะยิ้มมาลงเลย
เอาอยู่ได้เฮาอยู่ได้
ฮะ
เฮาอยู่ได้ คือมีอุดทั้งผี
ไม่ เดี๋ยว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 
ทั้งผีทั้งผี
เดี๋ยว มันต้องหาจุด
คือออกไปได้เนาะ
นี่
เห็นบ่
นี่
เห็นแล้วบ่
เห็น มันมีรูรอดอยู่ ทุ่มทำไมพยาดู เนี่ย สนิทเลย ดูแล้วดู
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย นี่เห็นแล้วรู้แล้วนี่นี่
ปลาเย็นบ่ปลาเย็นบ่
นี่ มันเป็นมันเป็นรูไอ้อยู่ข้างบนนี่ โอ้โห
คือยังไปได้เนาะ
มัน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 ใจอยู่ข้างนี่นี่นี่เห็นแล้ว
โอ้
เสร็จแน่ไฟเย็นวันนี้
มันแมนอยู่บ่ตุก
เกิด เมียนนี่นี่
น้ำให้
มันจะหัวตายด้วย
น้ำไหลเฮาอยู่บ่
อันนี้อันนี้เขาเขาอัดอ่ะ
มีน้ำไหลเฮาอยู่บ่
เออเนี่ยโอ้ย
คือยังไปนะเนาะ
เดี๋ยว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  มันไหลแล้วไหลแล้ว
นวดแข้งอยู่มื้อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังไม่เสร็จจะมาเอาเอาแข้งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะปวดแข้งปวดขาอีกตอนนี้
ห้อยหมอนวดเนาะ
คนบ้าขยันปวดเลย
<laughs>
นวดสามวันแล้วยังยังยังไม่หายปวดอีก โอ้ย เนี่ยเดี๋ยว คนเขามีธุระมั้ง เอ้ยหลวงตายังโอ้ย นวดบอกหลวงตานวดไหมร้อยหนึ่ง ไปเถอะไม่นวด เราเมื่อยอยู่แต่ไม่อยากนวด เอาเอา เอาเอาที่ไหนนวดอ่ะ สั่งหมอนวดมาจากกุจิมเว้ย
เร็ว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 เสียเวลา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่น เอาอะไร ค่อยๆหา
เขาโฆษณาเผลอดอกกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเผลอ
จะไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวโอ้ย
ขี้โต๊ะเฮาบ่ต้มบ่ต้มข้นบ่
ซ่อมรถอยู่เลย สั่งอะไรมาอยู่ให้เขาไอ้เคอรี่มาส่งอยู่
มันหูจักเฮือนเจ้าอยู่บ่เคอรีน่ะ
มันคนส่งมันก็โอ้ยถ้าโง่แล้วไม่ไม่ต้องไปส่งแล้ว เขาก็รู้บ้านเลขที่เขา
บางทีบ่อยู่แต่ป่า
ไปถามผู้ใหญ่บ้านเขารู้แล้ว
อยู่แต่ทงนา
อือหือ
เร็วเร็วเร็วมันเมยยืนเมยนี่
ไม่นั่งไม่นั่ง งานไม่ไม่ทำเลยจะยืนบ่นว่าเมื่อย ไอ้คนทำยังไม่บ่นเลย มันเหนียว
มันคืออ้ออยู่ตลอดซะดอก
มันเอาข้างๆไอ้ไอ้ปากท่ออ อัดละ ป่าเย็นมัน เอาบอกดีๆนี่ยังเอาไอ้
เออ ไหลอยู่ไหน
มามาดักป่าเย็น
ไหลอยู่ได้ตุก ตุกไหลอยู่แต่ว่าไหลค่อยกว่าเก่า
ไหลแล้วบอลดู
ไหลอยู่
อัดแล้วมันทั่ว บอกนวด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  ก็บอกว่าเออมื่นแล้วเพราะอื่นฝนตกมันไปมันไปไปจะบ้าน หลวงตานี่โอ้โห ฝนตกยังไงก็ ต้องออกบิณฑบาต เดี๋ยวเอา ไปร้อนเดี๋ยวเอา